มีไหนละ
โอ้โห ผ่านโค้งมาแล้วนะครับ กำลังขึ้นเนิน เนินชันมาก ขึ้นไปแล้ว โอ้ โอ้โห โค้งด้วย มีโค้งด้วย อ่ะ ต่อ
มัน ตกทาง รถไฟตกทาง
มีเข้าโค้งอุโมงค์
อ้าวหล่นแล้วเหรอ
เหลือแล้วเหลือตั้งนานแล้ว
ต้องค่อยๆ
ใช้เล็บยาวแบบนี้ใช้ได้
เอาลูกใหม่เลยไหม
ทำไมลูกหมามันต้องหัดต้องใช้ตรงนี้ให้ได้
อ๋อ
กลัวจริงๆนะ คืนผ่านแล้วนะครับ
มาแล้ว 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 ขึ้นโค้งมาแล้ว กำลังเข้าโค้งหักศอก
เออต้องระวังไม่ไปเหยียบมันนะ
ทุกคนเกือบผ่านแล้วนะ
โอ้โห ตีโค้งมาแล้วครับ
ตีโค้งแบบหลุด
โค้งมิชลินด้วย
นี่ มีลูกใหม่แถมไง
เข้าอุโมงค์ อุโมงค์วังน้ำเขียว อุโมงค์วังน้ำเขียว ทีนี้มันจะมีช่องว่างกระโดดนะครับ
ผ่านแล้วนะทุกคน
รอดู เนินกระโดดนะครับ เอาละ ทางขาดด้วย
เดี๋ยว
ทำยังไงดีนี่ ตั้งสมาธินิดนึง
อย่าโหด
โอ้
เอ๊ะนะ ผ่านแล้วครับผ่านแล้วครับ
โอเค